กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องเดิมเนาะ The Fusion Channel กันเนาะ ซึ่งหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ค่อยว่างเนาะ ก็มีงานนู่นนี่นั่นที่จะต้องทำมาเนาะ ก็ขออภัยเนาะท่านผู้ชมเนาะ และในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนใช้คำสั่งทับ setblock กัน โอเคไหมครับ เนาะ คำสั่ง setblock คืออะไร คำสั่ง setblock ก็คือ นี่เนาะ คำสั่ง setblock ก็คือเป็นการเซตบล็อกที่เรายืนอยู่เนาะ ว่าแบบเราต้องการบล็อกอะไรเนาะ เดี๋ยวมาใช้ให้ดูกันเนาะ อย่างแรกเลยเนาะ ก็เปิดช่องแชทเนาะ นี่เนาะ แล้วผมก็แนะนำเหมือนเดิมว่าให้ไปโหลด Resource Pack ตัวนี้เนาะ ที่ Advanced Chat เนาะ ที่ช่วยในการพิมพ์คำสั่ง Command Block เนาะ กดไปเนาะ แล้วพิมพ์ไปว่าทับ setblock แบบนี้นะครับ นี่เนาะ คำสั่ง setblock แล้วอันเนี้ยคือพิกัด ผมแนะนำว่าให้ใส่พิกัดที่เรายืนอยู่ก็ได้เนาะ ถ้าเป็นพิกัดที่เรายืนอยู่ก็คือลูกหนอน 3 ตัวแบบนี้เนาะ นี่แบบนี้คือพิกัดที่เรายืนอยู่ ส่วนถ้าเว้นอีกทีหนึ่งก็คือ อันนี้คือบล็อกที่เราต้องการเลย เราต้องการบล็อกอะไร สมมติว่าผมต้องการบล็อก End Crystal ไหม ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า ขอเป็น Netherite ก็แล้วกันเนาะ Netherite แล้วก็ขีดบล็อกเนาะ บล็อกอันนี้คือท่านผู้ชมจะใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้เนาะ ใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้เนาะ ถ้าเว้นอีกที สมมติว่าท่านผู้ชมใส่บล็อกของท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ ถ้าเว้นอีกทีนี่เนาะ มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ อันเนี้ย 3 ตัวเนี้ย ผมจำไม่ได้เนาะ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมสามารถพิมพ์ตรงนี้ไปได้เนาะ เนี่ยนะ ที่เป็นวงเล็บแบบสี่เหลี่ยมเนาะ แต่ว่าคือบล็อก Netherite ของผมเนี่ย มันไม่มีไทยเป็นอย่างอื่นเนาะ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ Netherite บล็อก จริงๆอ่ะ ทำแค่นี้ก็ได้เนาะ แล้วกดรันคำสั่งไปได้ ปุ๊บ ทีเนี้ยบล็อกที่เรายืนอยู่เนี่ย ก็จะมาละ นี่เห็นไหมบล็อก netherite แล้วทุบได้เนาะ หรือจะเปลี่ยนพิกัดไปเป็นแบบ ผมมาพิมพ์คำสั่งตรงนี้แล้วให้บล็อกมันไปเซตตรงนู้นได้ไหมทำได้ครับ แต่อย่างอื่นเลยเราต้องเปิดพิกัดก่อนเนาะ ซึ่งพิกัดอ่ะก็จะอยู่ที่ setting เนาะ ถ้าใครไม่ได้ใส่ resource pack UI ตัวนี้เนาะ ก็ให้กดมาตรงนี้เนาะ แล้วกดอันที่2เนาะแต่นี้คือผมใส่มาปุ่ม setting มันก็เปลี่ยนนะ แต่ท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ใส่ resource pack ตัวนี้ก็ให้กดนี่เนาะ กด stop game แล้วก็มาแท็บที่2เนาะ ส่วนนี่เนาะ ให้มาที่เกมนี่เนาะ แบบนี้เลยนะ เลื่อนลงมาหน่อย ทีนี้เราจะเจอเจ้าปุ่มตัวนี้เนาะ ชื่อว่า show coordinate เหรอ ก็อ่านผิดก็ผมต้องขออภัยด้วยเนาะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ก็พอเก่งนะ <laughs> ให้กดเปิดไปเนาะ เปิดแบบนี้นะครับ ถ้าใครปิดอยู่ก็ผมแนะนำว่าให้เปิดไป แล้วก็กลับมาเนาะ เห็นไหม ทีนี้ปุ่มมันก็จะขึ้นข้างบนตรงนี้แล้ว ของท่านผู้ชมเนี่ย บางทีอาจจะไปอยู่ข้างบนแบบนี้บ้างเนาะ หรือไม่ก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้บ้าง แถบตรงนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ สมมติว่าผมต้องการให้มันเซตไปอยู่ตรงนี้เนาะ ให้มันมาอยู่ตรงบล็อก diamond ตรงนี้เลย ผมแค่จำพิกัด พิกัดตรงนี้ก็คือ 0 -60 แล้วก็ 0 ถ้าสมมติว่าใครขี้เกียจมาจำอะไรเงี้ย ทำได้ไหม ทำได้เนาะ เดี๋ยว เช่นแบบผมขี้เกียจมาจำเงี้ย สามารถทำได้ โดยการที่ว่าเนี่ยเปิดช่องแชทแล้วมาตรงนี้เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมของท่านผู้ชมเนี่ย มันจะไม่มีใช่ไหม แต่คือ Minecraft เขามีให้อยู่แล้ว แต่ละแค่เราต้องไปเปิดเองเนาะ เดี๋ยวผมมาสอนเปิดก่อน วิธีเปิดก็เหมือนเดิมเนาะ ไปที่ setting เนาะ แล้วให้มาเลื่อนลงมาเนาะ ไปหาตรง creator นะ นี่เนาะ ที่เป็นรูป command block นี้เนาะ แล้วก็นี่เนาะ เห็นอันแรกไหม enable copy coordinate UI เงี้ยหรอ ก็ของท่านผู้ชมอ่ะ จะกดปิดไว้อยู่ใช่ไหม ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้ ให้มีปุ่มนี้ขึ้นมาด้วยเนาะ แล้วตรงนี้ก็ต้องเปิดไว้เนาะ แล้วกลับมา แล้วลองเปิดช่องแชท ถ้าของท่านผู้ชมเนี่ย เปิดปุ่มนั้นไปแล้ว แล้วถ้ามันขึ้นมาแปลว่าเสร็จแล้วเนาะ แล้วสมมติว่าผมต้องการพิกัดนี้เนาะ ของท่านผู้ชมเนี่ย อันเนี้ยมันเลือกได้เนาะว่าจะเป็น my position หรือว่าจะเป็น block position เนาะ ก็ผมแนะนำว่าให้เป็น my เนาะ เพราะว่ามันจะง่าย my ก็คือพิกัดที่เรายืนอยู่เนาะ แต่ถ้าเราเอาเป็น block position ก็คือ บล็อกที่เรามองอยู่นะเช่นว่าตอนเนี้ยเป้ากลางจอของผมเนี่ยมันชี้ไปที่บล็อก grass เนาะ นี่นะบล็อกดินบล็อกดิน เห็นไหมพิกัดมันก็จะไปอยู่ตรงบล็อกดิน ถ้าเรามามองที่เพชรเนี้ยแต่ถ้าผมพิมพ์คำสั่งอ่านนี้นะ ผมพิมพ์ไปแบบนี้ อ๋อ เออ พิกัด แบบไร ผมแนะนำว่าให้เป็น my position เนาะ แล้วจะทำไงต่อ ถ้าขี้เกียจมาจำอะไรงี้ เปิดช่องแชทเนาะ แล้วกดอันนี้เนาะ ที่เป็นรูปกระดาษซ้อนกันเนาะ กดไปหนึ่งรอบ ทีนี้มันก็จะ copy พิกัดละ ทีนี้ท่านผู้ชมก็จะไปอยู่ตรงไหนก็ได้เลยเนาะ จะอยู่ไกลแบบนี้ก็ได้ เปิดช่องแชทเนาะ พิมพ์เหมือนเดิมเลยว่า setblock setblock เนาะ และอันเนี้ยก็คือพิกัด พิกัดนี้คือจะเป็นพิกัดตรงไหนก็ได้ แต่ของท่านผู้ชมเนาะ ถ้าท่านผู้ชมกดตรงกระดานนี้ไปแล้วนะ ถ้าจะกดวางเนี้ย กดอันนี้เนาะ นี่ที่เป็นคล้ายๆกับแอป Google Map อะกดไปหนึ่งรอบนะ ปึ๊บ นี่พิกัดมันก็จะใส่เองเนาะ พิกัดเขาก็จะมาใส่เอง แต่ผมบอกก่อนว่าต้องเว้นไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะมาใส่ตัวเลขเนี่ยเนาะ ใส่พิกัดเนี้ย ถ้ามาเนี้ยพิมพ์ setblock เสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้คำสั่งมันจะไม่ทำงานเนาะ เราต้องเว้นไว้หนึ่งรอบนี่เนาะ เว้นไว้แบบนี้นะ แล้วก็กด map ไปฟึบ ทีนี้คำสั่งก็จะทำงาน ต้องเว้นด้วยนะครับ อันนี้เตือนไว้แล้วนะ แล้วเว้นอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือบล็อกที่เราต้องการ เช่นผมต้องการเป็นบล็อกอะไรดี เอาเป็นบล็อก netherite ก็ได้อะ nether ฮะ netherite netherite nether อ๋อ ITE เนาะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ขีดบล็อก อันนั้นคือท่านผู้ชมก็ไปเลือกบล็อกเอาเองเนาะ แล้วกด run คำสั่งไปได้ ปุ๊บ เห็นไหมบล็อก netherite ก็จะไปอยู่ตรงพิกัดที่ผมคัดลอกมาเมื่อกี้นี้เนาะ นี่นี่นี่ นี่ยืนให้ดูอ่ะ นี่เห็นไหม เขาจะไปยืนแบบนี้ บล็อกก็จะมาอยู่ตรงพิกัดที่เราเลือกเอาไว้เนาะ ถ้าเราทุบนี่เห็นไหม เราทุบได้ ก็สำหรับคำสั่ง setblock เนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย และกลุ่ม Discord ของเรากันด้วยนะครับในช่วงเนี้ยเราแทบไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะก็ผมก็คิดถึงเนาะท่านผู้ชมก็อาจจะคิดถึงผมบ้างเนาะเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมอ่ะอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เนาะคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้กันได้เลย ผมรับอ่านนะครับ บ๊ายบายบาย